This conversation would have been different a
โอเคค่ะทุกคน วันนี้จะมาผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อ <laughs> ไม่มีใครถือกล้องให้ จะผัดแล้วนะคะ อันนี้ตำพริกกับกระเทียม แล้วก็ลงมาผัดค่ะกะว่าหอม เดี๋ยวจะเอาเนื้อใส่แล้วนะคะ โอเคค่ะกะว่าเนื้อสุก จะเติมเครื่องแล้วนะคะ ฝาเขียวลงไป ซอสหอยลงไปค่ะ น้ำปลา ชูรสนิดนึง ใครไม่ใส่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ รสดีนิดนึงค่ะ คนค่ะ คนให้เข้ากัน ไม่รู้ใครใส่หอมใหญ่ปะคะ ใส่ค่ะ กะว่าหัวหอมสุก เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิม น้ำปลาหน่อย ใครชอบแห้ง ใครชอบมีน้ำ แล้วแต่ความชอบนะคะ ความเผ็ด หมู ไก่ เนื้อ ได้หมดค่ะ หรือว่าใครมีวัตถุดิบเยอะมากกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะ โอเค โอเค ปิดเตา ใส่ผัก ทุกคนจะบอกอะไรให้นะ กะเพรามันตุยหมดแล้ว ก็เลยใช้กะเพราฝรั่ง ใช้กะเพราฝรั่งค่ะทุกคน ใช้แทนกันได้ค่ะ อยู่ต่างแดนไม่มีอะไรแบบไอ้นี่อยากจะกินก็ต้องประยุกต์เองค่ะ กะเพรามันตุยแล้วค่ะ มันหนาวจัดมันตุย แต่ว่าผักสุกใช้ได้ค่ะ เสร็จค่ะจัดจาน ได้แล้วค่ะ กะเพราเนื้อ ไข่ดาว ควันยังอยู่ค่ะ ควันยังอยู่เลยค่ะทุกคน อันนี้คือทำกินเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเมนูหรือว่าเป็นต้นฉบับของเขาจริงๆ อาจจะถูกต้องค่ะ อันนี้ทำกินเองใช้วัตถุดิบที่มีค่ะทุกคน ก็ได้อยู่นะ อร่อยอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน กระเพราเนื้อ ไข่ดาว กับข้าวร้อนๆ ควันยังอยู่ค่ะ มาค่ะ ด้วยกัน